ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Breaking เลวิสดิวจากเมลสปอร์ตรายงานว่าแหล่งข่าวในเยอรมนีเปิดเผยว่าข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับฟลอเรนเวียสนั้นเสร็จสิ้นไปแล้ว 99% โดยข้อตกลงในเรื่องการซื้อขายในครั้งนี้จะเป็นการทำลายสถิติสำหรับการย้ายทีมของสโมสรลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียว เวียสแสดงความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์อย่างมากและสถานการณ์ตอนนี้เป็นเพียงเรื่องของว่าเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ เดวิดออสตินกับความคืบหน้าในดีลของฟลอเรนเวียสไบเออร์เลเวอร์เซนต้องการตัวเลขที่สูงกว่าดังนั้นหากลิเวอร์พูลขยับตัวเลขของพวกเขาขึ้นมาได้ดีลนี้ก็อาจเป็นค่าตัวนักเตะระดับสถิติของอังกฤษหากว่าเรื่องนี้ผ่านเส้นชัยไปได้สถานการณ์ตอนนี้คือทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วแต่การเจรจายังคงดำเนินต่อไปและผมคิดว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเพิ่มค่าตัวข้อตกลงโบนัสและเงื่อนไขการบรรลุข้อตกลงดังนั้นเห็นได้ชัดว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่สำคัญแล้วแต่จากสิ่งที่ผมได้ยินมามันยังไม่ถึงเส้นชัยยังมีงานอีกมากที่ต้องทำแต่สำหรับลิเวอร์พูลและแฟนบอลของพวกเขามีเหตุผลให้มองโลกในแง่ดีผมคิดว่าพวกเขาจะทำข้อตกลงนี้สำเร็จในที่สุดไม่เพียงเพราะพวกเขาพยายามอย่างหนักในการเจรจาระหว่างสโมสรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความปรารถนาของเวียสที่ต้องการอยากที่จะย้ายไปอย่างที่นั่นอีกด้วย ปูดเวียสซบหงค่าเหนื่อยแพงรองบังโมฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์ของไบเออร์เลเวอร์เซนจะย้ายมารับทรัพย์มหาศาลเป็นรองเพียงโมฮัมเหม็ดซาลาห์เท่านั้นหากตกลงชูเสื้อของลิเวอร์พูลตามรายงานของบิลแท็บรอยแดนไส้กรอกหงแดงยังคงพยายามเจรจาปิดดีลดาวเตะทีมชาติเยอรมนีในเวลานี้โดยคาดว่าค่าตัวอาจพุ่งสูงถึง150ล้านยูโรรายงานระบุว่าเวียสน่าจะรับเงินราว 16.8 ถึง 18.5 ล้านปอนด์ต่อปีหรือราว 326,000 ถึง 359,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นอยู่กับความสำเร็จในสนามหากย้ายมาแอนฟิลด์ มีการบอกด้วยว่ามิดฟิลด์เลือดเบียร์จะได้เงินมากกว่านี้หากตัดสินใจย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแต่เจ้าตัวตอบปฏิเสธโอกาสดังกล่าวนอกจากนั้นยังมีการระบุว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดผอ.ฟุตบอลของ FSG ได้รับไฟเขียวให้จ่ายเงิน150ล้านยูโรตามการร้องขอของห้างยาแล้วในตอนนี้ทั้งนี้เลเวอร์คูเซ่นได้อนุญาตให้อาร์เนอ สล็อตกุนซือหัวใสพูดคุยกับเวียสถึงโอกาสการย้ายสังกัดไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา สกายสปอร์ตรายงานว่าเนธานเทลล่าเพื่อนร่วมทีมฟลอเรนเวียสที่ไบเออร์เลเวอร์เซนยืนยันว่าผู้เล่นรายนี้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงอย่างมากและจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนเขาเก่งมากคุณเห็นความสามารถของเขาได้ทุกครั้งที่เขาจับบอลได้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นในตำแหน่งกลางแนวรุกทุกตำแหน่งเขาเลี้ยงบอลได้ดีจ่ายบอลได้คมยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับผมแล้วเขาเป็นแนวรุกที่ยอดเยี่ยมมากในการเล่นด้วยผมมีความสุขที่ได้เล่นกับเขาและผมหวังว่าผมจะได้เล่นกับเขาต่อไปกับข่าวเชื่อมโยงระหว่างเวียสและสโมสรลิเวอร์พูลเขาเป็นนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เขามีพรสวรรค์มากมายมีความสามารถทางเทคนิคมากมายเขามีสายตาที่เฉียบคมในการทำประตูเขาเป็นผู้เล่นหมายเลข10ที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงเป็นคนที่คุณควรเฝ้ารอชมเลยว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อทีม และทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาเราทุกคนที่นี่เคารพในการตัดสินใจของเขาแต่ผมหวังว่าเขาจะอยู่กับเราต่อไปนะ เห็นแล้วนึกถึงบางคนเฮสกีเชียร์ลิเวอร์พูลคว้าเวียสเอมิลเฮสกีอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลสนับสนุนให้หงแดงเดินหน้าคว้าฟลอเรนเวียสกองกลางไบเออร์โลเซนมาเสริมทัพแม้จะมีค่าตัวแพงก็ตามโดยเชื่อว่าเป็นนักเตะฝีเท้าเยี่ยมและทำให้นึกถึงฟิลิเป้คูตินโยลิเวอร์พูลโดนเลโวเซนปัดข้อเสนอรอบ 2 ที่ 130 ล้านยูโรหลังทีมเมืองเบียร์ต้องการ 150 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรพร้อมที่จะคุยกันให้ลงตัวหลังนักเตะอยากมาเล่นที่แอนฟิลด์เฮสกีเผยว่าการเซ็นสัญญากับฟลอเรนเวียสจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่ได้ดูคลิปของเขามันทำให้ผมนึกถึงฟิลิเป้คูตินโยวิธีการเล่นของเขาในการเคลื่อนบอลและเข้าไปในพื้นที่ว่างนั้นทำให้ผมนึกถึงคูตินโยจริงๆ การเลี้ยงบอลและการจบสกอร์ของเขาอยู่ในระดับชั้นนำเช่นกันนักเตะประเภทนี้หายไปจากทีมลิเวอร์พูลมาสักพักแล้วเขาสามารถเล่นได้ดีในพื้นที่แคบๆและสร้างโอกาสได้มากขึ้นจากตรงกลางอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษกล่าวพร้อมกันนี้เฮสกียังหวังว่าลิเวอร์พูลจะดึงกองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาเสริมทัพด้วยหลังดาร์วินนูนเญซยังทำผลงานไม่น่าประทับใจและมีโอกาสโดนปล่อยในซัมเมอร์นี้ผมอยากเห็นลิเวอร์พูลดึงกองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาร่วมทีมด้วยเช่นกันพวกเขาขาดหายไปตั้งแต่โรเบโต ฟีเมโนคุณจะตระหนักถึงผลกระทบของเขาที่มีต่อฉันเลิฟแปลกใจเวียสวอนจอยหงโยอาคิมเลิฟอดีตกุนซือทีมชาติเยอรมนียอมรับว่าเขาแปลกใจไม่น้อยที่ฟลอเรนเวียสกำลังจะย้ายไปลิเวอร์พูลเพราะตอนแรกคิดว่านักเตะจะตามชาบี้อลอนโซไปเรอัลมาดริดมากกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งจ๋าที่จะได้ตัวเวียสแม้ข้อเสนอแรกที่ยื่นไป109ล้านปอนด์จะโดนปฏิเสธแต่พวกเขาก็พร้อมจะเพิ่มเป็น126ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลให้ได้โดยเร็วขณะที่ดาวเตะวัย 22 ปีเองก็ตกเป็นข่าวว่าเริ่มหาบ้านอยู่แถบตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษแล้วด้วย ถ้าย้ายจริงเวียสจะกลายเป็นนักเตะจากเลโวเซนคนที่ 2 ที่ย้ายมาแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ ต่อจากเจเรมี่ฟริมปงที่เพิ่งเปิดตัวไป เลิฟให้สัมภาษณ์กับบิลว่าการเลือกไปลิเวอร์พูลคือการแสดงความกล้าจริงๆ เพราะพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ลีกที่ปรับตัวง่าย โดยเฉพาะจังหวะและความเร็วของเกม เวียสเป็นนักเตะที่ไม่มีขีดจำกัด เขาพร้อมจะก้าวไปอีกขั้นมานานแล้ว เลิฟแปลกใจก็เพราะเวียสกับอลอนโซมีความสัมพันธ์ที่ดีมากตอนอยู่เลเวอร์เซนเลยคิดว่าน่าจะเลือกย้ายตามเจ้านายเก่าไปสเปนมากกว่า ผมแค่คิดว่าถ้าจะไปเล่นต่างแดนก็น่าจะเลือกเรอัลมาดริดมากกว่า เพราะเขาพัฒนาได้สุดยอดมากตอนอยู่กับอลอนโซ และความไว้วางใจกันระหว่างโค้ชกับนักเตะมันสำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับนักเตะอายุน้อย อย่างไรก็ตามเลิฟยังเชื่อว่าไม่ว่าเวียสจะไปทีมไหนก็สามารถแจ้งเกิดได้แน่นอน เขาเล่นฟุตบอลได้อย่างเป็นธรรมชาติ เป็นพรสวรรค์ที่โค้ชสอนไม่ได้ เขามีครบทุกอย่างที่จะก้าวไปเป็นนักเตะระดับโลก เลิฟยังพูดถึงโอกาสที่เวียสจะไปบาเยิร์นเช่นกัน เพราะมีข่าวว่าทีมแชมป์บุนเดสลีกาเคยเข้าเจรจาตั้งแต่วันฉลองแชมป์ แต่สุดท้ายดูเหมือนจะยอมแพ้ให้กับลิเวอร์พูล ถ้าเขาย้ายไปบาเยิร์นก็ถือว่าเหมาะนะ ผมไม่รู้ว่าแวงซองกอมบานีคิดยังไงเรื่องการจับเวียสเล่นคู่กับจามาโมเซียล่าแต่ปีที่แล้วเวียสกับโมเซียล่าทำผลงานร่วมกันได้ดีมากในทีมชาติ พวกเขาพาทีมยกระดับได้ด้วยสไตล์การเล่นที่มีความพลิ้วและชาญฉลาด เลิฟยังย้อนเล่าด้วยว่าตอนเขาเรียกเวียสติดทีมชาติตั้งแต่อายุแค่ 17 ปี ก็รู้เลยว่าเด็กคนนี้ไปไกลแน่นอน ตอนนั้นเขาเทคนิคดีมาก มีการเคลื่อนที่และมองเกมในสนามได้ยอดเยี่ยม ที่สำคัญเขาขยันมากเวลาไม่มีบอล เขาวิ่งหาช่องลึกตลอด และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่น และยากจะจับทาง จบเกมทีมชาติเยอรมัน 1 ทีมชาติโปรตุเกส 2 แน่นอนว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ดูก็เพราะโฟเรียนเวียสเลยในการแข่งขันนี้ และจากที่ดูตลอดจนจบเกมเข้าใจเลยว่าทำไมอาร์เนอร์และลิเวอร์พูลถึงต้องการตัวเขา และวางให้เขาเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดสำหรับการซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ครึ่งแรกเวียสเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 เช่นเดียวกับลีลอยซาเน่อีกคนที่เล่นเบอร์ 12 คน แต่ก็จะควบคุมพื้นที่จากทางด้านซ้ายสำหรับเวียส แต่ที่น่าสนใจก็คือการสอดแทรกเข้ามาในเขตโทษเพื่อหวังทำประตู ซึ่งครึ่งแรกอาจจะยังไม่เป็นผล แต่พอครึ่งหลังเล่นไปได้ไม่นานเวียสเปิดประตูแรกในเกมให้เยอรมันขึ้นนำ1-0 ในนาทีที่ 48 ของเกม จากการขึ้นเกมเองของเขาทางด้านซ้ายเลย และเป็นโยชัวคิมิตตักบอลได้สวยงาม และเวียสก็มงทำประตูได้ดีเช่นกันในจังหวะนี้ มองภาพรวมในการเล่นในเกมนี้ก็ยิ่งเข้าใจเลยว่าทำไมอาร์เนอร์ถึงต้องการเขาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะเซนส์ฟุตบอลเทคนิคการเล่น การอ่านเกม การจ่ายบอลพร้อมกับเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั้น มันเป็นสิ่งที่เขาทำมันได้ดีจริงๆนะครับ สคอก้าไลฟ์รายงานสถิติฟลอเรียนเวียสปะทะทีมชาติโปรตุเกส 90 นาทีบวกในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 32 ต่อ 42 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 3 ต่อ 5 ครั้งอันดับ 1 ในสนาม วางบอลยาว 2 ต่อ 2 ครั้ง ชนะแท็กเกิล 3 ต่อ 3 ครั้งอันดับ 1 ในสนาม ชนะการดวล 9 ครั้งอันดับ 1 ในสนาม แย่งบอลคืนกลับมาได้ 2 ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ 2 ครั้ง โอกาสยิง 2 ครั้ง 1 ประตู สิ่งที่น่าสนใจในตัวของเวียสนั้นนอกจากเทคนิคที่ดีเยี่ยม การเล่นฟุตบอลที่มีทักษะที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีอย่างมาก เล่นฟุตบอลฉลาด แต่ความโดดเด่นก็คือการเคลื่อนที่และทำลายแนวรับของคู่แข่งตรงกลางได้ดีเลยทีเดียว และเกมนี้ฟอร์มโดยรวมของเขาก็ดีที่สุดสำหรับทีมชาติเยอรมันอีกด้วยนะครับ Breaking อเล็ก คุกส์นักข่าวของ Talk Sport ยืนยันลิเวอร์พูลใกล้ที่จะปิดดีลในการคว้าตัวมิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายจากบอร์นมัธแล้วในเวลานี้ สถานการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูลและบอร์นมัธกำลังอยู่ในขั้นตอนในการสรุปรายละเอียดการย้ายทีมของเคอร์เคสในช่วงสุดท้ายแล้ว โดยทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาเกี่ยวกับค่าตัวที่สูงถึง 40 ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ และเคอร์เคสได้ตกลงเงื่อนไขต่างๆกับทางลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว เขาพร้อมที่จะย้ายในทันทีที่ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวและการชำระเงินต่างๆสำเร็จ พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาข้อสรุปสำหรับข้อตกลงในการซื้อตัวมิลอส เคอร์เคส โดยบอร์นมัธต้องการเงิน 45 ล้านปอนด์สำหรับแบ็กซ้ายคนนี้ ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของลิเวอร์พูลเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคที่บอร์นมัธเมื่อตอนที่เขาผลักดันในการคว้าตัวเคอร์เคสมาจากอาเซตอัลมาในปี 2023 และกำลังเป็นผู้นำการเจรจากับอดีตสโมสรของเขา ส่วนดีลของฟลอเรียนเวียสนั้นลิเวอร์พูลกำลังมองหาข้อสรุปข้อตกลงสำหรับดีลนี้ให้ได้ในที่สุด ข้อเสนอมูลค่า 109 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสโมสรถูกยื่นไปให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ถูกปฏิเสธในทันที เนื่องจากไบเออร์เลเวอร์เซนยังคงยืนกรานที่จะขอเงินที่ใกล้เคียงกับตัวเลข 126 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ